ทุกคนเรามาเก็บบรรยากาศกันอีกรอบหนึ่งเนาะ นั่งรถสองแถวชมเมือง นี่ค่ะ วันที่4ก่อนวันพ่อเขาคอหงส์ นั่งมาจากหน้ามอนะทุกคนเนาะ สองแถวจ้ะ15 บาทลงหาดใหญ่ในเนาะนี่เทศบาล สำนักงานเทศบาลหาดใหญ่ที่มีข่าวดราม่ากันอยู่เนาะ เดี๋ยวจะผ่านวงเวียนน้ำพุทุกคน ตรงวงเวียนน้ำพุถ้าเลี้ยวขวาจากตรงนี้ไปก็จะเป็นโรงพยาบาลหาดใหญ่ ซึ่งที่มีข่าวน้ำท่วมหนักอยู่นะครับทุกคน ตอนนี้ก็ลดลงบ้างแล้วเนาะ ก็จะเป็นร่องรอยนี่คือเส้นหน้าโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยเส้นหน้าถนนด้านหน้าของเทศบาลเลยทุกคน นะครับ อ๋อนี่ศิษย์เก่ายว นามสกุลคุ้นๆฮะ นี่ก็ล้างกันอยู่ทุกคนจ๋า เดี๋ยวพอถึงวงเวียนน้ำพุเราจะเลี้ยวซ้ายไปหาดใหญ่ในนะครับผ่านตลาดกิมหยงหน้าหอนาฬิกาก็เป็น สินค้าน้ำท่วมมาวางขายเยอะเลยช่วงนี้นะครับ เรียกว่าขายกันเทน้ำเทท่วมกันเลยทุกคน นี่ค่ะน้องต้นข้าวมาวันที่8เนาะ confirm จ้ะ ดูคลิปไปพลางๆก่อนแล้วกันทุกคนจะได้รู้ประวัติศาสตร์ บทเรียนเตือนใจว่าชีวิตคนเราไม่ได้มีแต่บันเทิงร้องรำทำเพลงอย่างเดียวต้องเตือนสติ นะครับ ไม่ประมาทแล้วก็ใช้ชีวิตทำความดีต่อไปทุกคนนี่มี เทศบาล เดี๋ยวเราก็จะไปนู่นฝั่งนู้น อย่าเบรกแรงเดี๋ยวหัวทิ่มเหมือนวันนั้นอีก วันนั้นหัวทิ่มลงไปตรงเนี้ย น้องเขามองค่ะเขาสนใจ เดี๋ยวหัวทิ่ม อ๋อนี่มีเซเว่นด้วยตรงข้างเทศบาล นะครับ ตรงวงเวียนน้ำพุสามารถทะลุไปโรงพยาบาลหาดใหญ่แล้วก็ไปตลาดสดได้เหมือนกัน แต่ถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็ไปหน้าหอนาฬิกาแต่รถคันนี้จะข้ามสะพานลอยนะทุกคน ข้ามสะพานลอยแล้วก็ไปหาดใหญ่ในเลยทุกคน ไปสนามบินเลยทุกคนถ้าเกิดใครจะไปขึ้นเครื่อง เราชอบเขาคอหงส์ทุกคนสวยนะเราว่าเนี่ย เห็นไหมตรงกลางอะเป็นภูเขา รถติดหน่อยนะทุกคนเนี่ยเป็น น้องเขาเป็นชาวพม่าค่ะทุกคนจ้ะ เขายืนรออะไรกันไม่รู้ อันนี้เป็นธนาคารกสิกรไทยตรง ด้านวงเวียนน้ำพุคนละสาขากับหาดใหญ่ในนะครับ ถ้าหาดใหญ่ในนี่จะเป็นที่มีพระนอนที่สวยที่สุด อันนั้นคือจะเป็นที่ที่ใกล้กับที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่จำได้ไหม เดี๋ยวจะงงว่านี่เป็นเมื่อกี้เนี่ยที่เราถ่ายไปเป็นสาขาเพชรเกษมซึ่งตรงหาดใหญ่ในตรงนั้นก็เป็นถนนเพชรเกษมเหมือนกันนะ